สวัสดีครับก็มาอยู่เกม Roblox Map Skyfall นะครับ Battle of Fallen เลยนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาสรุป ตัวที่ต้องไม่เรียกว่าตัวนะครับ ต้องเรียกว่าอาวุธแปลงร่างที่ โหดที่สุดสำหรับผมนะครับ ที่แบบว่าเก็บจำนวน kill และ damage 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 น่าจะเป็นรองกระบี่พันเล่มนะครับ แต่ก็ไม่เป็นรองนะครับ ถือว่าโหดที่สุดสำหรับผมแล้วกันครับ ก่อนอื่นก็จะพาไปขอพรกันครับ ขอพรพระเจ้านะครับนี่ครับ เป็นสีรุ้งนะครับ เป็นเหมือนลักษณะสายรุ้งนะครับ อยู่ข้างบนให้เราไปขอพรได้นะครับ ก็จะสุ่มเพชรมา ไม่รู้เท่าไหร่นะครับ ต่อวันนะครับหนึ่งชั่วโมงต่อหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าใครขยันเพชรก็จะเยอะนะครับอ่ะมาต่อกันเลย คือตัวที่โหดที่สุดก็คือ เลดซิมโบนะครับ หรือ นี่ครับที่ผมเต้นอยู่ ไททันอัปเกรดเอ้ย ไม่รู้ฝรั่งเขาเรียกไงนะครับ เขาก็เรียกตามเขาแล้วครับ Upgrade Titan Speakerman นั่นเองนะครับ ไม่ใช่เวอร์ชันติดเชื้อนะครับ เวอร์ชัน ปืนคู่นะครับ ที่แบบลอยแล้วบินยิงรอบตัวนะครับเนี่ยครับ โหดยังไง เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ คือใน map Skyfall เนี่ยตัวที่ทำ damage หนักๆ แล้วก็ไวที่สุด ผมยกให้เป็นกระบี่พันเล่มนะครับ แต่ ตัวที่เก็บ ค่าได้เยอะที่สุด แล้วไม่เป็นรองกระบี่พันเล่มก็คือ ตัวนี้นะครับ หลังจากที่เล่นมานานนะครับ แต่ไม่ได้เล่นบ่อยนะครับ ผม เก็บ kill หรือ king ที่แบบว่าจำนวนที่เราชนะครับ ผมได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ประมาณนี้นะครับ ยังไม่ได้ถึง สามร้อย นะครับ ถ้า สามร้อย จะปลดล็อกร่างซุปเปอร์ไซย่าได้นะครับ อ่ะ มาต่อครับ ตัวนี้โหดยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ผมจะมาเล่นให้ดูนะครับ ไอเทมที่ผมตีได้ตัวนี้นะครับ เป็นไอเทมที่ support ซึ่งกันและกันนะครับ เป็นไม่ใช่ไอเทมนะครับพูดผิด เป็น option force นะครับ force จะทำให้ยิงหรือตีกระเด็นได้ไกลนะครับ ถ้าตีโดนไข่นะครับอ่ะไปดูเลยครับนี่ครับ คือไม้ตายของเขา โอ้อันนี้คือโดนเขาทุบนะครับ ก็หลบออกมาครับ หลบจากรัศมีของ skill นะครับ ผมก็หลบมาแล้วก็เดินมาอีกครับ เดินมาอย่างนี้นะครับนี่ครับ แล้วก็หมุนอย่างนี้นะครับ กด X นะครับ ผมเล่นบนคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะกด X ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครมีหรือสุ่มได้หรือซื้อมา เอา step ผมไปเล่นได้นะครับ ถ้าจะเก็บ killer หรือจะ ปลดล็อกซุปเปอร์ไซย่านะครับ มันเรียกว่าอะไรออร่านะ เดี๋ยวให้ผมปลดล็อกถึง สามร้อย นะครับ ผมจะ ทำคลิปมาให้ดูนะครับว่าเท่ขนาดไหนครับ แต่ตอนนี้ยังยังไม่ได้นะครับ นี่ครับ นี่เห็นไหมแล้วก็มี Titan Speaker ร่างธรรมดา สองตัวนะครับ แล้วก็บินพยายามเล็งผมนะครับ เทคนิคก็คือผมก็พยายามที่จะหลบแล้วก็เก็บขวดเลือดสีเขียวนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ผมก็ dash หลบเอานะครับ นี่ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่เขาก็ยิงผมนะครับ ผมก็ dash หลบเอาแล้วเก็บ mana ไปนะครับแล้วก็บินหนีนี่หลักการง่ายๆครับนี่แล้วก็เก็บขวดสีเขียวแค่นี้เองครับนี่ นี่ครับความโหดของเขาคือ หมุนรอบตัวแล้วยิงยิงแบบลักษณะเป็นวงกลมนะครับ ท่าไม้ตายของเขา นี่ครับผมก็กด X นะครับเราสามารถเลือกระดับได้นะครับลักษณะแบบ บินบินขึ้นบนนะครับแล้วก็กด X แล้วก็ลงมาข้างล่างแล้วก็กด X นะครับมันก็จะ skill รอบตัวเห็นไหมครับนี่ยิงปืนรอบตัวเร็วมากนะครับ ถ้า mana จะหมดให้ลงมาเก็บขวดแค่นั้นนะครับถ้าเราโดนตีหรือโดนยิง ให้เรา dash หลบแล้วก็บินออกจากตรงนั้นให้ไวนะครับนี่แค่นี้เองครับ เป็นตัวที่ปวดมากนะครับนี่แล้วด้วย option หรืออาชีพผม เป็นนินจานะครับทำให้ผมวิ่งเร็วบินเร็วนะครับหลบหนีได้ง่ายนะครับนี่ เห็นไหมครับนี่อันนี้ก็ตัวใหญ่นะครับอันนี้เขาตัวใหญ่แปลงร่างเป็นไททันมาให้บินหนีนะครับ นี่ นี่ครับอันนี้คือผมก็พยายามบินแล้วก็ ระยะ skill ไม่โดนนะครับก็ต้องลงมาครับเห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับ นี่ไหม อัศวินเจไดจะตกตายแล้วผมก็ไปซ้ำนะครับ อุ้ยปรากฏว่าผมโดนตีครับเห็นไหม นี่ครับแล้วก็ตายนี่ครับ แต่มันก็ทำให้เราแบบเก็บ killer ได้เยอะครับจำนวน kill ได้เยอะมากครับแค่นี้ก็เพียงพอสำหรับได้ที่หนึ่งนะครับครับ นี่ครับคือตัวที่โหดที่สุดนะครับสำหรับผมเท่าที่เล่นมานะครับ ใครจะลองก็ลองได้นะครับรับประกันความโหดจริงๆแค่นี้ครับเอา step ผมไปใช้ได้นะครับรับรองจำนวน kill เยอะแน่นอนครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ ถ้าสนุกและชอบใจอย่าลืมกด subscribe กดถูกใจและกดกระดิ่งด้วยนะครับ